สวัสดีครับพี่เพื่อนๆนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่จะพอ ที่น่าเก็บสะสม และก็เหรียญแบบไหนที่พอจะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับและก็จำนวนการผลิตแต่ละเหรียญนะครับและข้อมูลความเป็นมานะครับของเหรียญกระสาบแต่ละเหรียญนั้น เป็นแบบไหน ทางช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลมาฝากนะครับดูไปช้าๆดูคลิปให้จบนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการพูดถึงกันมากมายเลยนะครับว่ากระแสความแรงและก็เหรียญแบบนั้นแบบนี้ที่น่าเก็บสะสมนะครับ สำหรับเหรียญปีนี้นั่นก็คือเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์อลูมิเนียมบอนด์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับนี่ครับเหรียญนี้ถือว่ามีกระแสพอสมควรนะครับว่าแต่ละแบบแต่ละอย่างนะครับมีหลายกระแสเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ตัวหนังสือหนาก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่งเป็นตัวหนังสือบางนะครับมีสองแบบนะครับก็ลอง นำมาศึกษาดูนะครับแต่วันนี้ที่ผมจะมาบอกมาเล่ามาพูดถึงนั้นเป็นอีกกระแสนะครับกับเหรียญที่มีราคาสูงถึงหลักแสนที่เขาวางไว้นะครับประเมินไว้ถึงหลักแสนนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นั้นรับซื้อถึงหลักแสนจะเป็นเหรียญแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับเหรียญนี้นั้น ไม่ใช่นะครับเหรียญนี้นั้นเป็นเพียงตัวอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ชมนะครับ นี่ครับกระแสเหรียญที่ว่า มาแรงก็คือเหรียญที่มีขนาดใหญ่นะครับของชนิดราคาห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับนี่ครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับเหรียญด้านล่างนั้นเป็นขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเหรียญข้างบนนั้นเป็นแบบยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ เหรียญข้างบนนั้นเป็นเหรียญปกตินะครับขนาดยี่สิบสามมิลลิเมตรเป็นเหรียญปกตินะครับแต่ว่าด้านล่างนั้นขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตรนั้นเป็นเหรียญที่ว่า ใหญ่นะครับที่เขาตามหากันนะครับ มาดูเหรียญจริงครับนี่ครับอย่างที่บอกนะครับเหรียญปกตินั้นจะมีขนาดอยู่ที่ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับลองเอาไม้บรรทัดมาทาบ อย่างนี้เลยนะครับมาวัดดูเลย ขนาดยี่สิบสามมิลลิเมตรขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ เหรียญปกตินั้นจะอยู่ที่ขนาดยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่จุดห้ากรัมนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญกระสาบหมุนเวียน ชนิดราคาห้าสิบสตางค์อลูมิเนียมบอนด์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ คงจะไม่เหลือเท่าเดิมเพราะมีการเก็บคืนแล้วก็มีการ งดใช้ไปแล้วนะครับก็คือประกาศเลิกใช้ไปแล้วสำหรับเหรียญที่ราคาห้าสิบสตางค์เหรียญนี้นะครับก็จะเหลือแต่กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับหลายๆคนที่เป็นนักเก็บสะสมเท่านั้นนะครับที่จะเหลือ อยู่ใน การเก็บสะสมนะครับแต่ว่าเหรียญนี้นะครับก็มีก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ ที่ว่ามีการประกาศซื้อขายกันอยู่นั้นถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับขนาด ยี่สิบ สามมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ สี่จุดห้า กรัมนี้นะครับ ถ้าบอกว่าการซื้อขายนั้นมีการซื้อขายแบบยกถุงนะครับร้อยเหรียญนั้นผ่านการใช้งานเขาขายกันอยู่ที่ถุงหนึ่งก็ประมาณ หลัก เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทอะไรประมาณนั้นนะครับถ้ามีการซื้อขายกันนะครับทางออนไลน์นะครับมีการฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับลงขายกันอยู่นะครับสำหรับเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยแบบยกถุงร้อยเหรียญนะครับก็ตกเหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณจะเก้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็อาจจะถึง สามสิบสี่สิบ บาทอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินไว้นะครับก็อยู่ที่ สี่สิบห้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานยกถุงร้อยเหรียญนั้นอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ตกอยู่เหรียญละเก้าบาทสิบ บาทอะไรประมาณนั้นนะครับก็ราคายังไม่แรงแต่เหรียญที่ราคาแรงนั้นก็คือเหรียญที่มีขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตอะไรประมาณนั้นครับเราจะรู้ได้ไงวิธีง่ายๆเลยนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเหรียญของเรานั้นมีความใหญ่ เท่าเหรียญยี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือเปล่าเราเอาเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เนี่ยครับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี้มีขนาดอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเช่นกันนะครับเนี่ยเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดของเหรียญนี้นะครับนี่เห็นหรือเปล่าครับ อยู่ที่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเนี่ย ถ้าเหรียญห้าสิบสตางค์ของเรานะครับใหญ่เท่ากับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับวัดดูเลยนะครับวางทับไปเลย วางทาบไปเลยนะครับเนี่ยครับถ้ามีความใหญ่เท่ากับเหรียญหนึ่งบาทข้างล่างนั้น มีราคาสูงถึงหลักแสนนะครับมีเขาประกาศรับซื้อนะครับ สำหรับเหรียญนี้หรือถ้าใครไม่มีเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี้นะครับเราก็ถ้าใครมีเหรียญ หนึ่งบาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเช่นกันนะครับเดี๋ยวทับให้ดูครับนี่นะครับ ยี่สิบห้ามมเช่นกันนะครับนี่ครับก็จะใหญ่เท่ากันนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้ากับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบจะใหญ่เท่ากันนะครับ เราก็สามารถนำเหรียญของเราเนี่ยชนิดราคาห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนี้ มาทับลงไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นหรือเปล่าครับ ขนาดของเหรียญปกติชนิดราคาห้าสิบสตางค์ข้างบนนี้จะอยู่ที่ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเหรียญหนึ่งบาทข้างล่างนั้นจะอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรแต่ถ้าเมื่อใดก็ช่างที่เหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์ของเราใหญ่เท่ากับเหรียญข้างล่างชนิดราคาหนึ่งบาทนี้นะครับจะอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนั้น เป็นเหรียญที่มีราคาที่นักสะสมเขาตามหานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับนี่แหละครับเหรียญนี้ที่เขาตามหานะครับเหรียญที่มีขนาดใหญ่เท่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับหรือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนั่นเองมีราคาสูงถึงหลักแสนที่เขา วางไว้นะครับ ก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตหรือเหรียญ error coin นะครับอาจจะหาได้ยากและก็อาจจะมีน้อยนะครับแต่ก็เขาบอกว่ามีคนพบเห็นอยู่นะครับ มีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับแต่ผมก็ได้ภาพมาให้ชมนะครับเป็นภาพที่เขานำมาประกอบให้ดูนั่นแหละครับ เป็นเหรียญขนาดใหญ่แล้วก็เหรียญขนาดเล็กนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครมีเหรียญเยอะๆก็ลองนำมา วัดดูนะครับว่ามีขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือเปล่าถ้ามีก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับคลิปนี้ก็แนะนำฝากไว้กับอีกหนึ่งเหรียญที่มีราคาแพงกับเหรียญชนิดราคา ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับกับช่องเงินทองนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ